สวัสดีครับ PP Audio System บ้านกอก อำเภอเขื่องในนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้นะครับมี ตู้ลำโพงมือสองนะครับมา ให้พี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับได้รับชมนะครับ มีที่อยู่เหลืออยู่ในร้านนะครับตอนนี้เป็น แผ่นดินไหวนะครับ แผ่นดินไหวนะครับมือสองแผ่นดินไหว นะครับตะแกรงปั๊มนะครับฟิลเตอร์โรงงานนะครับ มุมเป็นมุมพลาสติกนะครับ8 มุมนะครับพลาสติก 8 มุมนะครับ สวยๆนะครับ ภายในมีเบ้าเสียบนะครับ ด้านบนมีเบ้าเสียบนะครับ ภายในนะครับใหม่กริบเลยนะครับ ภายในนะครับ สวยๆเลยนะครับผม มีอยู่ 4 ใบนะครับ มีอยู่ 4 ใบ นะครับ มีอยู่ 4 ใบนะครับ ราคานะครับใบละ 1,950 บาทนะครับ 1,950 บาท นะครับ ส่งฟรีระยะ 100 กิโลนะครับ 100 กิโลเมตรส่งฟรีนะครับจากร้านนะครับ เหมา4ใบมีราคาพิเศษนะครับ 4 ใบนะครับ 7,500 บาทนะครับ มีทั้งหมด 4 ใบนะครับ 7,500 บาท นะครับ ใหม่ๆสวยๆนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น W80 นะครับ สวยเหมือนกันนะครับ ขอบเหล็กนะครับ ครับมี 2 ใบนะครับ มี 2 ใบนะครับ คู่นี้นะครับ คู่ละ 3,000 บาทนะครับ คู่ละ 3,000 นะครับ ส่งฟรี 100 กิโลเหมือนกันนะครับ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ 3,000 บาทนี้รวมส่ง นะครับ อันนี้เป็น ตู้ W80 สวยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง ตู้เบสที่เหลือนะครับ ตอนนี้นะครับเป็น มาตินนะครับ 15 นิ้วนะครับ มาติน 15 นิ้ว นะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับ มี 2 ใบนะครับ เบ้าเสียบบนนะครับมี 2 ใบ นะครับ คู่นี้ก็ คู่ละ 3,000 บาทนะครับ คู่ละ 3,000 ตู้เปล่านะครับ คู่ละ 3,000 รวมส่งนะครับ ส่งฟรี 100 กิโลเช่นเดิมนะครับนะสนใจนะครับผมมีประมาณนี้นะครับตู้เบสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม เดี๋ยว ประมาณ 3-4 วันนะครับเดี๋ยวจะมีล็อตใหม่เข้ามานะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ ทุกท่านที่ติดตามนะครับให้ดูใหม่ สนใจนะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมครับ 0823755266 นะครับ 0823755266 นะครับ ร้าน PP Audio System นะครับเขื่องในอุบลราชธานีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ